สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับช่างไปใช่ยีเทียซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม Scary Teacher 3D นะ ก็ยังอยู่กับ chapter เดิมนะ chapter 2 chapter 2ก็มันก็ chapter 2มันก็จะหมดแล้วนะ มันก็จะหมดแล้วอะ ภารกิจที่4 chapter นี้ มี5ภารกิจ อันนี้ภารกิจที่4แล้ว ให้ไปขโมย การ์ดช้อปปิ้งของครู ของมิสทีโอเค
Dares to outbid me?
วันนี้ฉันจะสั่งหน้ากากผีมาไปแกล้งพวกเด็กๆที่ชอบมาแกล้งฉัน <laughs> แก
I can't wait to use this on those little brats.
ต้องเจอ ดีแน่ ไอเด็กบ้า
<laughs>
คุณครูทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย คุณครูนิสัยไม่ดีเลย
Wait to use this on those little brats.
เรามาถึงบ้านครูแล้วนะ
<laughs>
ให้หายานอนหลับ ยานอนหลับ มันน่าจะอยู่ในห้องนอนแมวปาเช่เคยเล่นมาแล้วนะครั้งหนึ่งอยู่ในห้องนอน เฮ้ย ตรงนี้ก็มี ใส่ลงไป
My coffee must be cold by now.
แล้วก็เขาบอกว่าเราให้มิสทีมาฆ่ากันตอนนี้ โอเค ต้องหาที่หลบด้วย ต้องหาที่หลบ รอจังหวะ เฮ้ยที่คุณครูกำลังจิกไปแล้ว คุณครูกำลังจิกไปแล้ว
Oh dear.
ทำไมฉัน หนัก
Why does my
หัวอย่างนี้เนี่ย
head feel so
ฉันต้องจิกมัน
heavy?
คุณครูได้หลับไปแล้วขโมยเงิน ขโมย แล้วก็ อะไรรหัสผ่านอะไรเนี่ย ไปเดอร์เลยป่ะโอ้ถูกต้อง บริจาคให้หมดบัตรเครดิตไปเลยบริจาคให้เด็กยากไร้ ทีนี้ก็ ทำเสร็จแล้วเขาบอกว่า ภารกิจก็เหมือนเดิมมาแหละ
Just happened? Huh? One minute I was drinking tea.
ให้วิ่งก่อนที่มิสทีจะเจอคุณโอ้ยไปช้อปปิ้งดีกว่าโอ้ยใครเอาบัตรเครดิตฉันไปโอนเลย
Then no! All my money!
เงินฉัน
Gone!
ฉันจะเอาเงินไปแปะ
I'm ruined!
ซื้อของให้ผู้ชายเงินฉัน เย้สำเร็จนะซึ่งวันนี้ฉันก็ขอลาไปก่อนนะไปแล้วบ๊ายบาย